โอ้น้ำตกสวย จอดแวะกันหน่อย สวยมาก เดินทางกันต่อฮะวันนี้เราจะไปที่ลานกางเต็นท์ กิ่วลมฮะเป็นลานกางเต็นท์ที่สูงที่สุดในประเทศไทย โอ้บรรยากาศระหว่างทางฮะ สวยมากครับ เส้นทางจากโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ก็จะเป็นถนนคอนกรีตทั้งสายนะฮะจะเป็นถนนคอนกรีตที่ ไม่กว้างมากแคบแล้วก็ ขึ้นเขาลงเขา ชิลมากอะทางไม่ค่อยมีรถผ่าน โอ้ข้างหน้าจะเป็น น้ำตก แม่แฮะแม่แหง โอ้โหสวยมากเลยนะ ระหว่างทางโอ้น้ำตกสวย จอดแวะกันหน่อย อ๋อไปกิโลอีกสิบห้ากิโล ลงไปดูครับ สวยมาก ตรงนี้ก็เป็นจุดแวะพักถ่ายรูปของนักท่องเที่ยว โอ้สวยงาม ไปครับ เออ
ทริปการเดินทางวันนี้คือทริปที่ต่อเนื่องจากจุดกางเต็นท์บ้านเล็กในป่าใหญ่ของผม ซึ่งในวันนี้ตรงกับวันสิ้นปีวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกหก เป็นทริปที่ผมตั้งใจอยากมาเห็นแสงสุดท้ายและแสงแรกของปีใหม่ บนลานกางเต็นท์ที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะ ผมคิดว่าทริปการเดินทางของผมส่วนใหญ่แล้วจะเป็นทริปกางเต็นท์แคมปิ้งเกือบจะทั้งหมด โดยเหตุผลหลายๆอย่างแล้วทำให้ผมหลงใหลและชื่นชอบการท่องเที่ยวแบบนี้มาก ผมว่ามันคงเป็นเรื่องที่ดีนะสำหรับผมที่จะได้มาล่ำลาแสงสุดท้ายของปี และได้มาเริ่มต้นกับแสงแรกของปีใหม่ บนลานกางเต็นท์ที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะ
ก็จะมาบรรจบกันตรงนี้ อ๋อไปวังบอนโอเค
จากถนนเส้นรองผมก็เดินทางมาบรรจบกับถนนเส้นหลักที่ขึ้นดอยผ้าห่มปก ซึ่งถนนเส้นนี้จะขึ้นมาจากทางอ่างเก็บน้ำวังบอน
หนึ่งกิโลฮะจะถึงแล้ว มอมอเตอร์ไซค์ขึ้นได้ไหม อ๋อขึ้นได้เนาะ จากโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่มาถึงตรงนี้ก็ใช้เวลาประมาณห้าสิบนาทีฮะ มาถึงตรงลานกางเต็นท์สีลมพอดี
จอดข้างในเลยครับมอไซค์เนาะ
ครับผม กางเต็นท์ตรงแถวนี้ได้เนาะ โอ้ที่จอดมอเตอร์ไซค์ตรงนี้ได้อยู่ ใช้เวลาประมาณห้าสิบนาทีฮะถึงแล้ว เราก็ได้จุดกางเต็นท์แล้วครับ ร่มหน่อยวันนี้ มาถึงตอนที่เขากำลังจะกลับพอดี บรรยากาศจุดกางเต็นท์ของเราตอนเที่ยงยี่สิบ จุดกลางตรงนี้ วันที่สามสิบเอ็ดธันวา ตอนนี้คนยังไม่เยอะ มีอยู่ไม่กี่หลัง โล่งเลย
บรรยากาศตอนห้าโมงเย็นฮะลานกางเต็นท์ขี่ลงดอยผ้าห่มปก เส้นทางขึ้นไปดูพระอาทิตย์ตกฮะมันจะเป็นเส้นทางเดียวกันกับ ที่เราจะไปเดิน จุดชมวิวตอนเช้า มันจะแยกซ้ายมา
บ้านหลังแรกนี่เนอะ ปีบ้าน ลงมาถึงนี่รวมเวลาถ่ายรูปเสร็จเกือบเกือบเก้าโมงอะ ถ่ายรูปแล้วก็เดินเลาะมาเรื่อยครับ
มันเป็นความตั้งใจของผมนะ ที่อยากมาเห็นแสงสุดท้ายของปี สองห้าหกหก ที่ลานกางเต็นท์กิ่วลม บนดอยผ้าห่มปกแห่งนี้ มันอาจเป็นแสงสุดท้ายของวัน เหมือนที่ผมเคยเห็นทั่วๆไป แต่สิ่งที่ทำให้แสงสุดท้ายของที่นี่ พิเศษกว่าแสงสุดท้ายของวันไหนๆก็คือความตั้งใจที่ผมเคยพูดไว้กับตัวเอง ผมอยากมาเห็นแสงสุดท้ายของปี บนลานกางเต็นท์ที่สูงที่สุดในประเทศนี้ว่ะ ตอนนี้หกโมงครึ่งของวันที่หนึ่ง สองห้าหกเจ็ด หลังจากที่ผมเห็นแสงสุดท้ายไปเมื่อวาน และนี่ก็คือความตั้งใจอย่างที่สองของผม ที่อยากมาเห็นแสงแรกของปีใหม่ บนลานกางเต็นท์แห่งนี้ ผมว่านี่คือทริปข้ามปีของผม ที่อยากให้มันดูธรรมดามากที่สุด แค่อยากมาเห็นแสงสุดท้ายของปี และแสงแรกของปีใหม่ บนลานกางเต็นท์กิ่วลม บนดอยผ้าห่มปก แค่นี้จริงๆ
เช้าที่นี่จะมีข้าวต้มขายครับ
ได้ได้แค่ขอบคุณแค่นี้
ครับ
เออได้อยู่นะแต่เรา
กัญชาใช่ไหมครับ ถ้ามีกัญชาขอซื้อหน่อย
มีเสียงด้วย
ไอเอาข้าวต้มถ้วยหนึ่งครับ
เสียงอะไร จริงๆอ่ะมันลงอย่างเงี้ยต้องเรียวๆต้องไม่มีอะไร
กี่ โลนี่เหรอ
เออนั่นแหละ
โอ้ได้พิเศษเลยเนาะ กระดูก ได้กระดูกหมู น้ำหนักก็ครับ
ครับผมเอาเห็นหน่อย โอเคครับผมเดี๋ยวผมเติมนะครับ เนี่ยผมสี่สิบเนาะ
ครับ
นี่ครับไอ้
สี่สิบบาท โอเค โอ้ย
อ๋อผมตักมาแล้วครับ
เออครับแล้วค่ะ
นะเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อ
เอาวางวางวางไว้ให้ขอบคุณครับ โอ้ข้าวต้มล้ำเนาะ มาขนาด
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Age Journey ด้วยนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับพี่น้องทุกท่าน